ตัวนี้เอาไปเฮ็ดยาแก้ไอเด้อค่ะได้เด้อค่ะพี่น้องแหลมๆแบบนี้เด้อค่ะ เคี่ยวเอาน้ำมันมันออกมา ตัวนี้ก็สะเก็ดเงินคือกันเด้อค่ะ เพิ่นเป็นสะเก็ดเงินเป็นเป็น เดี๋ยวสิเก็บไป เฮ็ดยาเด้อค่ะ ตัวนี้เอาไปเฮ็ดยาแก้ไอเด้อค่ะได้เด้อค่ะพี่น้องเอาไปเฮ็ดหยังได้หลายอย่างนะคะ กำลังงามๆ อันนี้มันออกใหม่เด้อพี่น้องมันก็เลยอันพลอยเด้อค่ะแล้วรสชาติเพิ่นก็สิขมน้อยนึงเด้อค่ะขมปล่อยๆนะคะ เอาไปแกงแทนขี้เหล็กก็ได้เด้อนี่พี่น้อง <laughs> เอาไปแกงเฮ็ดแกงแทนใบยะนางก็ได้หรือว่าสิแกงเฮ็ดขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะใบอ่อนๆมันนะ ถ้ายาลองลองเฮ็ดเบิ่งแล้วเด้อค่ะแซ่บๆ แต่ว่ากะอย่ากินหลายเด้อค่ะเอาแบบพอดีพอดีเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปเฮ็ด อิหยังหลายอย่างนะคะ ที่ ที่ตุ๊ดเอาแบบนี้นี่เพราะว่ามันล้างง่ายเด้อพี่น้อง ถ้าเอาหากมันขึ้นมานำมันล้างยากนะเปลืองน้ำนะคะแต่ว่าหากมันก็ดีคือกันเด้อค่ะ ครับ อือฮึ อะไรลูกอะไร อันนี้เป็นลักษณะของหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เด้อค่ะพี่น้องใบเพิ่นมันสี แหลมๆแบบนี้เด้อค่ะ ด้านหลังมันก็สิเป็นเส้นๆแบบนี้นะนี่ดอกเพิ่นกำลังออกกำลังออกเด้อค่ะดอกเพิ่นนะคะ เอาไปกินเป็นอาหารก็ได้หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นยาก็ได้นะคะถ้ากินเป็นอาหารนะโดยส่วนตัวก็ เอาไปแทนใบยะนางอะค่ะหรือว่าเลาะถ้าใบอ่อนๆมันเอาไปแกงคือขี้เหล็กก็ได้เด้อค่ะ ส่วนสรรพคุณยามันก็ สิช่วยในเรื่อง พวกแมลงสัตว์กัดต่อยอิหยังแบบนี้ค่ะแล้วก็สมานแผล ป้องกันการติดเชื้ออิหยังแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเอิ้นหญ้าเอ็นยืดเพราะว่าเขาไป เฮ็ดเป็นอันยานวดผ่อนคลายกล้ามเนื้ออิหยังแบบนี้เด้อค่ะดีดีเด้อค่ะ มื้อนี้มันกำลัง ออกหลายกำลังงามเด้อค่ะก็เลยสิเก็บ เลยสิเก็บ ไป ไว้หลายๆเด้อค่ะ หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ที่ล้างแล้วแล้วก็ตากแห้งเด้อค่ะ เสียไปใส่นี่คือพยายามบ่ให้มันมีน้ำนะ เพราะว่าถ้ามันมีน้ำนี่มันสิเฮ็ดให้น้ำมันสกัดออกมา มัน มันบูดเด้อค่ะ ใน ใน ในอนาคตนะคะ ดังนั้นต้องเฮ็ดให้มันแห้งที่สุดเด้อค่ะ แต่ว่ามันก็สิมีแบบที่เป็นเอาแบบสดๆนะคะ แต่ว่าต้องพยายามบ่ให้มีน้ำเด้อค่ะ อันนี้ก็สิตัด แล้วก็สิเอาไปแช่ไว้ในน้ำมันบักพร้าวกับน้ำมันบักกอกเด้อค่ะ แล้วก็สิเคี่ยวเอาน้ำมันมันออกมา ที่นี่ก็สิใส่น้ำมันบักพร้าวเด้อค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กับน้ำมันบักกอกเด้อค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร คือกันนะคะ แล้วก็เทลงไปแช่ไว้เด้อค่ะ ครับ กะผสมให้มันเข้ากันเด้อค่ะ แล้วก็แช่ไว้แบบนี้เด้อค่ะ ก็สิทิ้มไว้ประมาณสิบชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้อง จั่งสิเอาไปอุ่นสกัดเอาน้ำมันมันออกมาเด้อค่ะ อันนี้หลังจากที่แช่ทิ้มไว้ข้ามคืนนะคะ หรือว่าประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมงเด้อค่ะ ก็เดี๋ยวสิเอาไปเคี่ยวเอาน้ำมันมันเด้อค่ะ ให้น้ำมันมันออกมาเด้อค่ะ ใส่ไฟอ่อนเด้อค่ะ แล้วก็สิเคี่ยวประมาณจนกว่ามันสิกรอบเด้อค่ะ อย่าให้มันไหม้เด้อค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลิ่นนะหอมๆที่เคี่ยวเอาน้ำมันหญ้าเอ็นยืดออกมาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นเด้อค่ะ อันนี้เป็น heat rash เด้อค่ะ หลังจากที่ทาไปได้หนึ่งอาทิตย์เด้อค่ะ มันแห้งแล้วเด้อค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้นะ มันสิแดงแห้งนะมันสิแดงแห้งถ้ายาบ่มีบ่มีรูปก่อนหน้านั้นเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นน้ำน้ำมันหญ้าเอ็นยืดที่เอามาทาเด้อค่ะ มื้อที่เจ็ดนะ มื้อที่เจ็ดมื้อที่แปดเด้อค่ะ อันนี้มันดีขึ้นหลายแฮงพี่น้อง อันนี้มันเป็น heat rash heat rash มันก็จะเกิดจากแบบว่าอากาศมันร้อนนะพี่น้องแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วมันสิเสียสีมันสิแดงแดงอยู่นี่สามเดือนนะนะเพิ่นก็บ่คือมันสิหายเด้อค่ะเนี่ยมาทาดีดีพี่น้องมันมันมันแห้งล่ะ ตัวนี้ก็คือกันเด้อค่ะ ตัวนี้ก็คือกันอันนี้เป็นขาข้างข้างซ้ายเด้อค่ะ แต่ก่อนมันก็แดงแห้งเลยพี่น้อง อันนี้มันก็แห้งแล้วเด้อค่ะ มันเห็นผลอีหลีเด้อพี่น้อง อันหญ้าเอ็นยืดนี่มันดีอีหลีมันดีแฮงพวกผิวหนังนี่ ใส่กับโรคผิวหนังนี่ตัวนี้นี่ก็เป็นตุ่มของโรคสะเก็ดเงินนะคะพี่น้อง แต่ก่อนมันแดงแห้งนะ คืออันแฟนเพิ่นเป็นโรคสะเก็ดเงินจนได้ไปหาหมอ เพิ่นไปหาหมอสองเทื่อเด้อค่ะ มันสิแดงเต็มโตเลยนะหมอกะ เอายามาให้ทาเด้อพี่น้อง เวลาทามันก็ยุบนะเพราะทาหมดกระปุกหนึ่งล่ะเซาทาจั่งซี้มันก็ขึ้นมาใหม่เพิ่นก็ไปใหม่อีก กระปุกหนึ่งก็แพงๆเลยพี่น้องไปหาหมอเทื่อแต่ละเทื่อก็แพงแฮงนะพอเซาทาแล้วมันก็ก็ขึ้นมาอีกแล้วทีนี้เพิ่นก็สิไปหาหมออีก ก็เลยโดยส่วนตัวก็เลยบอกว่าอันมาลองใส่อันน้ำมันหญ้าเอ็นยืดเบิ่งสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็เลยอยากลองเบิ่งหนึ่งอาทิตย์ ถ้ามันบ่ดีขึ้นก็สิไปหาหมอค่ะ อันนี้คือมันก็ดีขึ้นแฮงพี่น้องเพิ่นบ่ต้องไปหาหมอเลย นี่แต่กี้แต่ก่อนมันก็แดงเต็มพี่น้อง ถ้ายาบ่มีรูปถ่ายไว้นะ เพราะว่าบ่คิดว่าอั่นสิเฮ็ดคลิปวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งนะ ก็เลยบ่ได้อั่นสนใจถ่ายไว้ ตัวนี้ก็เป็นขาข้างซ้ายเด้อค่ะ ตัวนี้ก็สะเก็ดเงินคือกันเด้อค่ะ มันเป็นสะเก็ดเงินเป็นเต็มโตพี่น้องมันสิเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วมันก็สิเป็นน้ำหนองอุ้ยเป็นตาย้านคือหยังเนี่ย แล้วมันก็แดงคันนอนบ่ได้จั่งซี้พี่น้อง ทามื้อละสองเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง น้ำมันอันหญ้าเอ็นยืดที่เฮ็ดขึ้นมานะใหม่ตอนเป็นใหม่ๆนั่นอู้ย คักกว่าอีสุกอีใสค่ะ อันนี้มันดีขึ้นหลายเลยนี่ แล้วก็หญ้าเอ็นยืดนะถ้าอยู่เมืองไทยเด้อค่ะมันปลูกง่ายง่าย ปีที่แล้วถ้ายาเก็บพันธุ์มันมาแล้วก็มาลองปลูกแล้วที่นี่ปลูกบ่จักต้นดอกค่ะแล้วที่นี่อันในมันออกแล้วมันก็ปลิวไปตามสนามหญ้าจั่งซี้ค่ะ ปีนี้ขึ้นเต็มเลย บ่แม่นแค่อัน เอาใส่กับโรคสะเก็ดเงินหรือว่า โรคทางผิวหนังพวกนี้เด้อพี่น้องเอานวด เส้นนวดเอ็นปวดแข้งปวดขาพี่น้องเอามานวดยาเคยเอามานวดให้เจ้าของนะ ตื่นเช้ามาเซาเซาปวดขาเลยค่ะ เอาไปนวดเส้นนวดเอ็นนะเอ็นยืดเอ็นยืดกันยังวะ <laughs> เอ็นมันเข่งก็เฮ็ดให้เอ็นมันยืดค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อศอกเด้อค่ะ นี่ก็สะเก็ดเงินคือกัน
Just a little bit of ketchup. I put a little bit of ketchup, Mommy.
No.
I put a little bit of ketchup on it.
Yeah.
Uh-huh. And I put a little bit of barbecue sauce.
Mm-hmm.
Maybe I put it